3,200 บาทค่ะ
ยูมา
เชิญค่ะ
สวัสดีครับยูครับแสดงความยินดีด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ
คุณทำอาชีพอะไรครับ
รับจ้างครับผม
โอเคมีอะไรขนออกมาเลยครับและนี่คือ Take Two 224 นะครับ2โอกาสที่ยูทายราคาของให้ได้ตรงตามโจทย์ของเราก็คือ 11,280 บาท คุณมี2โอกาสนะครับเอาละเพราะนั้นอะไรเจอกับอะไรบอกมา
โต๊ะกับรองเท้าครับผม
โต๊ะข้างกับรองเท้านะครับโอเคหัวหน้าจียอนครับมาดูราคาโต๊ะข้างหน่อยครับ ราคาของมันคือ 6,900 บาทนะครับ
1,900 บาท
นั่นหมายความว่ารองเท้าต้อง 4,380 บาทถ้าเปิดมา 4,380 Happy Ending โอเคมาดูครับ รองเท้าใช่ไหม ราคามันคือ เปิดมาไม่ใช่นะครับ 3,999 คุณจะจับคู่ใหม่หรือจะเก็บราคาบางอันไว้ก็ได้ครับ โอกาสสุดท้าย จับคู่ใหม่เลยหรือจะเก็บราคาบางอันไว้
บอกอะไร
คุณจะจับคู่ใหม่หรือจะเก็บราคาบางอันไว้
จับคู่ใหม่ครับผม
จับคู่ใหม่เลยนะครับโอเค นั่นแปลว่าตอนนี้เราจะมาลุ้นหม้อหุงข้าวกับเครื่องเดินวงรีหัวหน้าจียอนครับขอดูหม้อหุงข้าวหน่อยครับ 4,290 ครับ เครื่องเดินวงรีต้อง 6,990 บาท เครื่องเดินวงรีต้อง 6,990 นะครับ เรามาดูครับ เครื่องเดินวงรีราคา เปิดมา โอเค รับไปเลยครับ 22,179 บาทไปเลย โอ้ว้าว
เราไปวงล้อนำโชคกันเลยค่ะ